คุณชมพู่เอนเตอร์เทนอีกสักหนึ่งชุดนะครับทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญครับ
โนเทส ยอมือน้อมจอมมิ่งพระสัมมา ศาสดาขอนมไตแก้ว นมัสการผู้พานแก้วแววยิ่งยังกะมองวันทนังพระธรรมของพระสงฆ์น้องเมืองหา มาลา องค์สิงห์ทั้งสามใจเรื่องงามของขบวนอาลัม นำนกฝ่ายใจของโมเว แต่ผูกเพื่อเอื้อได้บัดใจมา วันเง จังหวัดสาธุดา ปามุสอนสา แล้ว ให้มาเรื่องปัญญาแก้วแววดังเกิงสี อาทร มิงอมรเบิกฟ้าแจ้งส่องให้มองเห็น ยังมีจองเว้นเข็นมันแห่งขามยา แล้วก็วางแสกสิวทิวโลกาตื่นเพชรจึงโอกแดงเพชรฟ้าให้มาคงเหลืองงาม จะมาวอนเจ้า โห เวทอน พุทโธ พุทธัง ไขนะโม ไขอนุภาพ ขอให้ห้ามกำหนากองไส้ ขอให้ใสงามดีอองตอง ขอให้ซ่องสอดข้อปัญหา สาธุเด้ออินทรานังแทนแก้วแก่นทั้งสาม ผารามวิเศษ เกตแก้วจุฬา เทวดาอินพรหมพังพร ฝูงขามีใจอ่อนน้อมขอไหว้ทุกองค์ มีใจจงขอให้เห็นทุกศาสตร์ อย่ ประมาณคุณแก้วทั้งสาม ให้ปัญญาคาเลิศล้ำเหมือนแม่น้ำใหญ่แสงวังโอมสหาสหาสหายะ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  We would like to pray for the, the teacher who teach us about dancing and who teach everybody. For example, the teacher for the massage, the teacher for the kitchen, the all of the teacher, and you are our teacher. Thank you very much. ข้าขอยอกรรับไหว้บูชาบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาตำราของท่านมีคุณอนันต์แบ่งปันวิชาจะขอไหว้วอนยอกรซ้ายขวาน้อมเสียนบรรทาเจตนาจากใจผู้ร้องผู้เล่นผู้เต้นรำไทยผู้สอนทั่วไปด้วยใจเมตตา ผู้ระนาดผู้ครองผู้กองรำมนาที่สีที่ชวาที่ข้าเล่ากันผู้ทำคำสอนผู้ก่อนสำคัญผู้เทพเทวันชั้นพรหมนานาสอนให้ได้รู้ถึงครูมโนราครูปอครูยาครูคาถาเวทม ผู้สวดบุพชาผู้บาเบื้องบนโลกทิพย์เวทมนต์ผู้คนคู่พาย You are is our teacher. Father, mother, you teach your children. ผู้บายสีเจ้าวิษณุกับปันแต่งผู้วาดนักแสดงศิลปกรรมทรงชัยผู้มนุษย์ผู้ยักษ์ผู้พักรักจำผู้แนะผู้นำทั้งสามโลกาผู้บนสวรรค์ทุกชั้นเทวาให้มนุษย์สุขนาได้มาประทานทั้งผู้ใต้ลาและป่าหิมพานต์ผู้วังบาดาลป้องกันจันโร ครูพระพุทธครูพระธรรมพระผู้นำสงฆ์เจ้าข้าขอน้อมเสียงกล่าวขอบูชาคุณกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพังพาดผู้ข้าขอโอกาสอามาโนอโหสิกรรมให้ข้ามีปัญญาเห็นธรรมมันแจ้งให้มีแสงนำส่องตัวพื้นพระสุธา You are is the teacher. You are the teacher for us. Dank u schön. Dank u. Merci beaucoup. Bedankt. ขอบคุณค่ะ
อีสานเอนเตอร์เทนเมนต์ พี เอ็น จี and Thailand.